ร้อยลูกแรก เออถ่ายไว้นะ ตอนนี้ต้องเก็บไว้ แอปออกมาทางของด้วย ไม่ช็อต
แล้วต้องมีคนตีน้อยตามหาพี่บ้าง
เออไม่ถ่ายแล้ว
ดีละ
ใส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 
ใส่ หลอกหลอกตีหลอกก่อน นี่วางเยอะ อุ้ยช่วยฝั่งนู้นพอดี
ไม่เอาหรอก อะไรไม่ใช่มันเหรอโอ้โห
ให้แต้มให้ใหม่
เล่นใหม่
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม
เดี๋ยวรู้เขา
ฮัลโหลรอบน็อกเอาท์นะคะ แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามมือทีลบสายล่าง
โอ้โหเก๋
คุณชัยพัฒน์และคุณอนุวัฒน์จากเตรียมทหารและกรมอู่ท่าเรือ
แข่งแบตร้อยห้าสิบอะไรนะจะแข่งแล้วของพี่เก๋อ่ะอ๋อโอเคโอเคครับ
พบกับคุณธรัชนันท์และคุณโกวิทจากทีมไม้สายทิพย์เขาทำการแข่งขันในคอร์ต บี สอง ค่ะ แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ทีมระดับมือทีลบสายล่างนะคะคุณชัยพัฒน์และคุณอนุวัฒน์จากเตรียมทหารและกรมอู่ท่าเรือ
ตามอยู่เหรอพี่แอล
พบกับคุณธรัชนันท์และคุณโกวิทจากทีม
นำอยู่ปะ
น่าจะสูสีนะ
ไม้สายทิพย์ขอทำการแข่งขันในคอร์ต บี สอง ค่ะ
น่าจะตามไม่ถึงแต้ม
โอ้โห
น่าสิ
อืม นี่ เอาแล้ว ดีไอ้
เอ้ย
อืม
รอบน็อกเอาท์มือทีลบสายล่างนะคะ แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ระดับมือทีลบสายล่าง
มีสายล่างด้วย
ที่เราเพิ่งเพิ่งโผล่สายล่างมา
สายล่างคือ
คุณทัศรุตและคุณธนชิตจาก ที เอ็มแบดมินตันพบกับ
หมายถึงว่า
ที่ลบแพ้
คุณวิโรจน์และคุณจักริดจากเอฟ
แพ้แล้วแล้วก็ไปเจอแพ้
อีเลฟเว่น ขอทำการแข่งขันในคอร์ต บีสี่ค่ะ
สามสี่ไปเจอกันเอง
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
พี่ก็ต้องมีสายล่าง
ระดับมือทีลบสายล่าง คุณทัศรุตและคุณธนชิตจาก ที เอ็ม แบดมินตันพบกับคุณวิโรจน์และคุณจักริดจาก
ทีผมมีสายล่าง
เอฟ อีเลฟเว่น ขอทำการแข่งขันในคอร์ต บี สี่ ค่ะ
คนหนึ่งคนนึงเยอะคนหนึ่งคนทืบเลย
อืม
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าระดับมือทีลบสายล่าง คุณธนกรและคุณผัวนาจากทีมบอนนี่พบกับคุณกฤษณพงษ์และคุณจาตุรนต์จากทีม เค เจ พี ขอทำการแข่งขันในคอร์ต เอ เก้า ค่ะ แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าระดับมือทีลบสายล่าง คุณธนกรและคุณผัวนาจากทีมบอนนี่พบกับคุณกฤษณพงษ์และคุณจาตุรนต์จากทีม
ทีลบมีสายล่าง
เค เจพี
เดียว
ขอทำการแข่งขันในคอร์ต เอ เก้า
หมายถึงว่าตอนแรกไม่มี
แล้วตอนแรกไม่ได้บอกว่าจะมี
มาเนี่ยเรียมาไม่มีแล้ว อาจจะมีทุกมือ อาจจะมีทุกมือ
รอไป
เตอร์แข่งก็ต้องไปดิชิวๆอ่ะ มาประกาศตอนห้าทุ่มครึ่งว่ามีสายล่างเขามาแข่งก่อนพรุ่งนี้
โอ้โห
คือเราแพ้แล้วเราไม่ได้ไม่ตั้งใจมาเลยเพื่อนแม่งโทรมาตั้งแต่หกโมงเช้า ให้ไปแข่ง
ให้มา
แล้วเตอร์ไปถึงบ่ายประมาณสามรอบ แข่งอีกทีไปประมาณเก้าโมงแข่งอีกทีประมาณ เกือบสองทุ่ม
เฮ้ย
ก็บ่ายบ่ายบ่ายแบบไม่มีใครรู้กัน
โอ้โห
เอาแล้วยังไงแล้วเราสุดท้ายเราได้ถ้วยไหม
ไม่ได้ไปได้ได้เหรียญได้เหรียญมาเลย
สายล่าง
กลับไปไปก็อยู่ไหนไม่รู้เลย
ตอนนี้อากาศ ประมาณแข่งเกมที่สองเกมที่สาม
อืม
เนาะ
เกมที่สามสุดท้าย
ปลายปลายเกมที่สองต้นต้นอะไรวะเนี่ย
แล้วว่าเขาตั้งใจตั้งใจไม่บอกตั้งแต่แรกเพราะว่าถ้าการบอกตั้งแต่แรกมันเหมือนกับการเหมือน
คน เดี๋ยวคนหนีเออใช่
การ spoil ว่าแบบ เฮ้ยอยู่ต้องลงสายล่างอะไร
ครั้งที่แล้วรายการชิงที่ญี่ปุ่น สมัครแล้วก็ไม่สบายเนี่ย ให้คนอื่นมาแข่งแทน
แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ระดับมือทีลบสายล่างคุณโยธินและคุณทวีจากอฟวานพบคุณปรีชาและคุณชาญชัยจาก
เมื่อกี้เพื่อน เพื่อนแข่งไปแมตช์หนึ่งได้
ที เอ็มแบดมินตัน
แล้วแมตช์ที่สองก็อยู่เอาคนแข่ง
ขอทำการแข่งขันในคอร์ต บี ห้า ค่ะ
ที่ไม่ได้มาเลยตอนนั้นที่พี่โน้ตมาลงแข่งแล้วอ่ะ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกระดับมือทีลบสายล่างคุณโยธินและคุณทวีจากอฟวานพบคุณปรีชาและคุณชาญชัยจาก ที เอ็ม แบดมินตัน
หนูถ่ายทุกคนเนาะ
ขอทำการแข่งขันในสนามที่ บี ห้า ค่ะ
ยังไงพี่ บนหรือล่างบน ถามเหมือนหวย
แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ระดับมือทีลบสายล่าง
ถามเหมือนซื้อหวยเลยบนหรือล่าง
คุณวิชาและคุณอิทธิจากเลสใต้ฝุ่นและสวิตแบดมินตันพบกับคุณณัฐพงษ์และคุณทศพลจากแทมแทแลมแทแลม ขอทำการแข่งขันในคอร์ตบี
นั่งอย่างนี้เลยนะ
เก้า ค่ะ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ระดับมือทีลบสายล่าง คุณวิชาและคุณอิทธิจากทีมเลสใต้ฝุ่นและสวิตแบดมินตัน พบกับคุณณัฐพงษ์และคุณ ทศพลจากแทมแทแลมแทแลม ขอทำการแข่งขันในคอร์ต บี เก้า ค่ะ ชื่อทีมอ่อนใจมากเลยทีเดียว คุณมานวัฒน์และคุณณัฐเชษฐ์จาก เอ เอ็ม เอส นนทบุรี และคุณเกียรติศักดิ์คุณอ้อมใจจากทีมคอคนละแปดขอมาพบกรรมการที่โต๊ะด้วยค่ะ
เหมือนแบบความดับ
ไม่เอา
คุณมานวัฒน์ และคุณ ณัฐเชษฐ์จาก อาร์ เอ็ม เอส นนทบุรี
เอา
พบเอ่อและคุณเกียรติศักดิ์กับคุณอ้อมใจจากคอคนละแปดขอมาพบกรรมการที่โต๊ะด้วยค่ะ
ที่ลงพรุ่งนี้ ท้ายแล้วมั้งหมดละ โอ้โห สูงสูงส้มส้ม
อุ้ย นี่มันแทงงอเข้าใช่ไหม
อ๋อแต่นี่เลย แล้วไล่ตามเขาอยู่
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดระดับมือพีลบสายล่างคุณกฤษดาและคุณฐานพัฒน์จากทีมสุสานโบราณ พบกับคุณธนพัฒน์และคุณสุธีจากทีมแสงสบายขอทำการแข่งขันในคอร์ต เอ สาม ค่ะ
เวรกรรม
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดระดับมือพีลบสายล่างคุณกฤษดาและคุณฐานพัฒน์จากทีมสุสานโบราณ พบกับคุณธนพัฒน์และคุณสุธีจากทีมแสงสบายขอทำการแข่งขันในสนาม เอ สาม ค่ะ แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าระดับมือพีลบสายล่าง คุณอุดมชัยและคุณวิรวัฒน์จากแปดบักพบกับคุณสุชาติและคุณสุรศักดิ์จากทีมมังกี้โก ขอทำการแข่งขันในคอร์ต เอ สี่ ค่ะ แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าระดับมือพีลบสายล่างคุณอุดมชัยและคุณวิรวัฒน์จากแปดบักพบกับคุณสุชาติและคุณสุรศักดิ์จากมังกี้โก ขอทำการแข่งขันในคอร์ต เอ สี่ ค่ะ
โอ้ยเดีย
เกมแรก เกมเลย เกมแรกไหมหรอ
เกมแรกเกมแรก ต้อง stop ไว้ก่อนไหม
แมตช์ที่